สวัสดีครับ พบกันคลิปนี้นะครับ ผมตอนนี้ผมจะพามาทำ กล้านะครับ ลงถาดนะครับทำ กล้านาโยนนะครับ เราก็เตรียมดินนะครับนำดินขึ้นมานะครับ ก็ ใช้จอบ สับสับสับให้ละเอียดนะครับ สับละเอียด พอได้ละเอียดแล้วเราก็จะ ได้นำดิน ใส่ตะกร้านะครับ เอาไปล่อนนะครับ นี่นะครับ นำไปล่อนนะครับ ล่อนเพื่อที่จะให้ได้ดินแบบ เราก็ล่อนแบบนี้นะ มันก็จะได้ดิน ที่มันละเอียดนะครับ ล่อนเยอะๆนะครับ อัตราส่วนการผสมนั้นนะครับ เดี๋ยว ผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งครับ สำหรับเม็ดพันธุ์นั้นผมได้แช่ไว้หนึ่งคืน นะครับแล้วก็เอาขึ้นมา ใส่กระสอบตั้งไว้อีกหนึ่งวันนะครับ มันก็จะออกแตก ขึ้นมาเห็นขาวๆแบบนี้นิดหนึ่งนะครับเหมาะที่กำลังจะ ผสมคลุกกับดินนะครับที่จะลงถาดนะครับ อันนี้ก็คือถาดที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่ะตอนนี้เรา ร่อนดินได้ที่แล้วเราก็นำข้าวลงมาคลุกนะครับบนกระบะปูนนี้นะครับ ข้าวนั้นเราก็จะใช้หนึ่งถ้วยนะครับ ดินก็จะ เท่ากับสี่ถ้วยนะครับ หนึ่งต่อสี่นะครับผสมกันก็จะพอดีนะครับ ก็จะได้ พอเหมาะเลยนะครับถ้าหนึ่งต่อสามนั้นมันจะ เม็ดข้าวก็จะเยอะเกินไปนะครับเวลาเราเอาลงถาดนั้นนะครับมันก็จะพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีลงถาดนะครับ ครับเราก็ผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำถาดมานะครับ เดี๋ยวผมจะ โกยลงถาดเลยนะครับ นี่ครับเทลงไปเลย ง่ายๆนะครับ เทลงไปเลยครับ นะครับ ก็ใช้มือกวาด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 ให้มันทั่วทั่วเลย เม็ดข้าวก็จะลงไปตาม ฐานหลุมนะครับ เอามือตบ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 ให้แน่นๆนะครับ นะครับ แล้วก็ปาดออกเลยครับ ปาดออกเลย ปาดเพื่อไม่ให้รากมันติดกันนะครับเวลามันงอกขึ้นมานะครับ เราก็จะปัดปัดออกให้เรียบๆเลย นะครับ นี่ครับ ครับเสร็จแล้วเราก็นำมาวางเรียงกันนะครับ อ่าแล้วก็จะใช้อ่าตะข่ายเขียวนะครับคลุม นะครับแล้วก็รดน้ำนะครับ สิบสี่วันนะครับ อ่าก็จะโยนได้นะครับ อ่าแล้วแต่ว่าถ้าน้ำพร้อม อ่าเราปล่อยเลยไปสิบสี่วันก็ได้นะครับ มันมันก็จะยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ปกติแล้วก็สิบสี่วันก็โยนได้แล้วนะครับ อ่าก็วิธีทำกล้า ถาดนั้นง่ายๆเลยนะครับ อ่าประหยัด และประหยัดแรงงานแล้วก็ประหยัดต้นทุนนะครับในการ จ้าง แรงงานมาปักดำเนาะเราโยนง่ายมากนะครับ ตอนนี้เราก็เอาตะข่ายมาคลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ จะได้ลดน้ำนะครับเพื่อ ให้ความชุ่มชื้นนะครับ อ่าเราคุมเพื่อไม่ให้ ไม่ให้อ่าเมล็ดข้าวกระเด็นขึ้นมาเนาะ นะครับเราก็จะลดประมาณนี้นะครับ ลดให้ชุ่มเลยนะครับ ลดทุกวันนะครับ สิบสี่วันนะครับก็จะโยนได้แล้วนะครับคอยติดตามกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ